สวัสดีครับนะ เหมือนเดิมครับสวัสดีนะทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้วันอาทิตย์ครับเรามาตกปลากันเหมือนเดิมครับ วันนี้ที่บ่อกบนาครับ มี เพื่อนฝูงมาหาจากโคราชกันนะครับ
พูดคนเดียวอีกแล้ว พูดคนเดียวอีกแล้ว
อันนี้ก็ชุดทีมงานโคราชนะครับ
การหลุดการหลุด ไม่ใช้ได้นะ
เดี๋ยวมา ติดตามผลงานกันแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะได้ปลาสักกี่ตัว กับแมตช์ปลาใหม่100ปลาเก่าอีก100กว่าตัว ไว้เจอกันนะครับนะ ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาแล้วครับ โอเคครับ ทิป
ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรเลยครับเพราะว่าทางนี้เขาตกกันสบายๆนะครับเราตกกันแบบชิวๆนะ แต่ลองยกต้อง
ครับ
น้ำลึกกว่าพี่
ไม่ค่อย
เมตรกว่า
พี่แดงเอาอีกแล้วโอ้ยอย่างนี้ไม่เอา
ยังไม่พออีกเหรอ
เอาแล้วบาซูก้าเอาแล้ว ตัวแรกก็เอาแล้ว
เลย เป็นผู้ใหญ่เชียร์ยังไม่มาเลยเขาบอกรอ
เข้าในกอง
คิดในเลย
เข้าในเลย
ว่าสไตล์บอกเป็น ดิ่งไป
เข้าใน
ยกขนาดนั้น หลังแล้วพี่หลังแล้ว
ปลาขึ้นอยู่ตรงรหัส
ใช่ ตอนนี้เข้านะมุม
สำหรับคนที่มาช่วยงานวัดนะครับที่มาช่วยงานวัดแล้วก็ยังไม่ได้ทานข้าว ก็มีข้าวต้มนะครับมากินรองท้องไปก่อนนะครับแต่คนที่
มันแย่อะ
ยายเรือ แกพายเรือ จากวัดมา พบยายนุ่ม ลงส่งปลา เป็นทักว่า อย่า ประทาน เป็นวันพระ นักยา จา พ่อพรรษา อย่าได้ เจ
ปลาตัวนะปลาตัวปลาตัวปลาตัว อ๋อมใจเย็นนะ อ๋อมเปิดเบรกให้ผมนิดนึง เกาะสายอยู่เกาะสายอยู่
ทำไมน้าพูดผมอย่างเงี้ย
38นะครับ หลุดเหรอ หอยดำหัวเหลืองนะครับ ขอบคุณครับโอ้โห วันนี้เพื่อนมาไกลมากมาจากโคราชมาตักปลาให้เพื่อนโดยตรงเลยขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ยไปกลับไปด้วยปลามาแล้วกลับ
<laughs> เพื่อนตัวแรก <laughs> 38นะครับ ตัวแรกเลยครับหอยดำหัวเหลือง
มาหนุนมาของเกงส้มเนี่ย
เนาะกางเกงส้มนี่เขารวยอยู่แล้วคนนี้
อะไร
นะครับสำหรับท่านใดที่รับเป็นเจ้าภาพ
ได้ 5ผมได้ 4 มันจะรวยใครจะรวยกัน
นะครับเข้าไปบริวารกฐิน
มีหา
นะครับ
ตัวเดียวเพิ่งโดนกัดทีเดียวเอง
ก็ขอให้มารับเข้าไปที่บริเวณด้านหน้า
ผมกัด 13 14
มันไม่มีตัว
กัดชิบหายไปวอดเลยกัดเหี้ยอะไรกันกัด
ปลาไม่
ได้5ตัว เตะแล้วก็ไปไหน
ตีอะไรกันตีอะไรกัน
ศาลาการประเรียนในเวลานี้เลยนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ
ไอ้เก่ง
กัด10 กว่าทีเลยอะ
ไม่ถึง1 ชั่วโมงนะครับในเวลา
12ทีได้2 ตัว
โอ้
9:30 น.
แล้วหลุดด้วยนะอะไรด้วยนะ
นะครับในตอนนี้เวลา
กัดวะ
มันไอ้นี่นะวุ่นมันไม่ได้กัดมันชน
9 นาฬิกาแล้วนะครับเหลือ
กัดโอ้โหกัด
เพราะว่าที่ได้มา
เวลาอีกประมาณครึ่ง
ทำไมตรง
มันไม่
ชั่วโมงนะครับจะได้แห่สมโภชองค์กฐิน
เขากัดตรงเราไม่กัดเลยอะ
โหท้ายมันกัด
รอบอุโบสถวัดโพข้าวต้นนะครับ
ท้ายนี่ กัดดีวุ่น
สำหรับเจ้าภาพท่านใดที่นำพุ่มกฐินนะครับจตุปัจจัยมาร่วมถวายในวันนี้ก็สามารถนำไปแห่สมโภชรอบอุโบสถได้เลยนะครับในปีนี้ก็จะมี วงกองยาวนะครับนำแห่สมโภชองค์กฐินรอบอุโบสถนะครับโดยในปีนี้นะครับ คุณสมนึกคุณเพ็ญแขชูศรีนะครับรับเป็นประธานทอดกฐินสามัคคี
ใกล้พีเปิดหน้าล่าสุด เอ้า
ของวัดโพข้าวต้นประจำปี 68นะครับพร้อมด้วยนาวาอากาศตรีมาโนชชูศรีคุณละพล
3.8 38นะครับ
กองสารและคุณชัดชัยกองสารนะครับพร้อมด้วยคุณพิษณุชูศรีและครอบครัวนะครับพร้อมด้วยคณะผู้มีจิตศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านวัดโพข้าวต้นนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับ
หลังเหลืองท้องส้ม จะตามขวาตัวนะออกแล้วครับออกแล้ว
นะครับสำหรับท่านเจ้าภาพนะครับที่รับเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐินนะครับสามารถมารับผ้าไตร
ใจเย็นนะน้องรัก น้องไม่กดดันพี่นะ
นะครับที่บริเวณด้านหน้าศาลาการประเรียนได้ในเวลานี้เลยนะครับ
พี่ยังไม่โดนกับเขาเลย พี่ยังไม่โดนกับเขาเลย
แรงมันดี
ดูดินะ
ต่อเอา ดูวิธี
มึงเนี่ยเห็นป่ะมึงจะกดดันกูแล้วน่ะ กูไม่ให้มึงกดกูไม่ให้มึงกดดันกูมึงกดดันกูว่า38นะครับหลังเหลืองท้องส้ม38S จ้ะ หลังเหลืองท้องส้ม ไม่อยากขยับหรอกมันแสบมือ
เจ้าภาพนะครับผ้าไตรบริวารกฐินได้รับไปนะครับขอให้ท่านถือรักษาไว้ดีๆนะครับ
ฮะ ไม่อยากขยับหรอกมันแสบมือ
ช่วงเวลาที่ถวายผ้ากฐินสามัคคีนะครับที่ผ้าไตรจะมีคำกล่าวถวายผ้ากฐินแปะอยู่นะครับ
นี่ครับ
ท่านสามารถกล่าวคำถวายพร้อมกับ
หลังเหลืองท้องส้ม 38 หายังไงก็ไม่เจอ
กระชัง กระชังนู้น เดี๋ยวไปถอนลากกระชังก่อนนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปลามันแน่นจัดนะ
แม่ ไอ้ก๊อฟนี่ก็มันจะตกได้ดูมันนะ
ลีลามาก
ดูดิยังยืนใส่ไอ้เหี้ย มึงนี่มันเสียลีลา
มันก็ได้ดีทุกครั้งนะ
ไม่รีบอ่ะกูไม่รีบ เก่งใจยังไงอ่ะ ขวาตัวนะครับขวาตัวนะ 2.5 นะครับหอยดำหัวเหลือง ขวาตัวนะขวาตัวนะจานเรียบร้อยจาน จานใจเย็นนะ ตัวแรกตัวแรก
เหมือนออกกับสีของเขา
อะไรนะ
สีเขาหมาน เรือบากเข้ามาเนี่ย
นี่ไงโดนกันแล้วโดนกันแล้วนี่ผมอยู่นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปอีกแล้วไปอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยว คนละตัวคนละตัว
ปิดฝาที่ปิดฝาก่อน
มันติดจนไม่นั่นแล้ว
มันไม่มีเบรกเหรอ
ก็ดูตัวมันดิ ติดสายจานมาด้วยเดี๋ยว
ติดสายใช่ไหม
สายจานดิ จานเดี๋ยวนะ ถ้าผมแกะ3 ชั่วโมง นี่ผมเห็นเป็นอาจารย์ผมตัดให้เลยนะ ตัดของอาจารย์อะ <laughs> ผมเห็นเป็นอาจารย์ผมตัดให้เลย
ครับขออนุญาตประทานไปยัง ท่านเจ้าภาพกฐินสามัคคีนะครับพร้อมด้วยเจ้าภาพพระไตรบริวารกฐินทุกท่านนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาด้านในศาลาการเปรียญ
จานกอครับ
จะได้ร่วมในพิธี
จานกอ
ผ้ากฐินสามัคคี
กอ
ปี 2568 ในวันนี้ครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
โทษทีนะครับ
สำหรับจอสีขาวที่เลือกไปกับพระไตรนะครับท่านเจ้าภาพสามารถใส่ปัจจัยเพื่อ
เฮ้ยคันเบ็ดนะโกะ
ให้กับพระคุณเจ้า
ไอ้ข้ามไม่กลัว กลัวเหยียบไม่เห็น
พระไตรนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่า
อะไรนะ
ขาวที่ติดไปกับพระไตรนั้นคืออะไร นะครับท่านเจ้าภาพในแต่ละเจ้าภาพ
2.5 หอยดำหัวเหลือง
ใส่ในซองสีขาวเพื่อที่จะถวายกับพระคุณท่านในช่วงที่เข้าไปถวายผ้ากฐินได้เลยนะครับ
ฮะ
ผมสุดแล้วได้ดีบีไปอีกตวง
ใครวะ นะครับ
ไม่เตรียมเลยดีบีน้อยกล่อง
ใครอะ ได้จากไหนอะ
จะผมไปเลยเนี่ย สีปากเขียวเลย
นี่นะครับ หอยดำหัวเหลือง
ท่านได้
ลดแอร์ให้ลูกมัน
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีล และรับศีลพร้อมกันว่าเสียงดังๆนะครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปุญา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา
อารุแล้วครับ
อิมินาสการเรนะ
เป็นรอยเลย
สังฆังอภิปูชยามา
ผมก็นึกว่าปลา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
โอ
พุท้ธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
มันขี่คอผมเลยทั้งนั้นน่ะ
ธัมมังนัมสสามิ
พูดเองนะ พูดเองนะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังบันเตวิสงวิสงรัตนทายะติสรโนนัสสะ
ขวาตัวนะครับขวาตัวนะขวาตัวนะ
ปัญจ ศีรานิยาจามาโสติยัมปีมะยังบันเตวิสงวิสงรัตนทายะติสรโน
ขวาตัวนะ ขวาตัวนะครับขวาตัวนะ อาจารย์โดนอีกแล้วอาจารย์
ปัญจ
ขอโทษทีอาจารย์
ศีรานิยาจามาตติยัมปีมะยังบันเตวิสงวิสงรัตนทายะ
นี่ทำไมโดนแต่อาจารย์วะ
ติสรโนนัสสะ ปัญจศีรานิยาจามานะโม
อะไรนะ
ตัสสะภะคะวะโต
ไอเต็มปากนะโกะส่วนมากแม่งน่ากลัวเชื่อผมเถอะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
เห็นไหมล่ะ เออโกะไม่ต้องไล่ซ้อน
สัมมา
ไม่ต้องไล่ซ้อนไม่ต้องตื่นเต้น
ตัสสะ
เดี๋ยวผม ก็ดันแทน
อะระหะโต
ขอบคุณครับ
ตูดสวิงก็ดิเมื่อกี้เนี่ยผม
คนไม่เคยชม
ไม่ใช่ผมกลัวเหยื่อมันเกี่ยวตูดสวิง
เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเขาหวังดี
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เขาหวังดี
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เขาหวังดีกับเราเขาต้องอย่างนั้นแหละ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา
VNB ทั้งใจ
มิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปีพุทธังสรณังคัจฉา
สีเดียวกันเลยทำไมกัดแต่ของคนอื่น
VNB ทั้งใจ
มิทุติยามปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปีธัมมัง
2.5 ครับ หอยดำหัวเหลือง
ครับพร้อมแล้วก็ ยกประเคนพระคุณเจ้านะครับ ครับก็คณะแรกนะครับชุดแรกเป็นของท่านประธานนะครับเป็นไตรกฐิน
มันก็พอได้ตรงเนี้ย
และไตรคู่สวดทั้งสองไตรและไตรบริวารนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคณะเจ้าภาพเดี๋ยวประเคน ท่านผู้ใหญ่สมนึกคนแม่เป็นแขกเดี๋ยวประเคนบาทแล้วก็ เครื่องกฐินนะครับบางส่วนนะครับที่ได้นำมาทอดถวายนะครับเครื่องบริวาร
2.5 นะครับหอยดำหัวเหลือง ซ้ายไปตัวนะกอง
ไหนอะ
ไปไหนแล้วซ้ายขวา
นี่ครับอยู่ข้างหน้า สู้ชิบหายปลาสู้จริงๆว่ะ เนาะมันไม่ยอมเลยอ่ะ
มันเป็นปลาวาฬลูกปลาวาฬ
จริงๆมันไม่ยอมดูดิ นี่เบรกผมอ่ะใส่16แผ่นนะ
ใช่เหรอ
เออ
16
ก็ดูดิดูมันวิ่งเลยนะ ดูดิ ไอ้เหี้ยไม่ยอมอ่ะ
แผ่นแต่เปิดหมดอะ
ใส่ไม่ใส่แต่เบรกไงไม่ได้ปิดไง
เจ้าหน้าที่ช่วยเก็บน้ำโอเลี้ยงด้วยคณะสงฆ์นะครับ
20 แล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวเวลาถวายพระไตรแล้วก็
2.5 นะครับ
น้ำโอเลี้ยงจะหกใส่คณะสงฆ์จะเปียก
หอยดำหัวเหลือง
ครับแล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับคณะเจ้าภาพจะได้ประเคนเครื่องบริวารนะครับจะเป็นหมอน บาตรแล้วก็ถ้วยโถโอชามเอามาอย่างละ เล็กน้อยก็ได้นะครับจะมีข้าวสาร
ครับ 2.5 หอยดำหัวเหลือง เอ้ยแบตไม่โดนปลากัดเลยเนาะ พยายามจะปล่อยปลากูหน้าดูเลยเว้ย ฮะพยายามจะปล่อยปลากูหน้าดูเลยเว้ย
เติมน้ำแบตตรงนั้น
นี่คลิปนี้นะนบุญคลิปนี้ต้องส่งมาเลยนะบอกปลามากินตรงนี้เลยบอกนี่ รถปลาหมดบ่อแล้วเราปลามาเติมเนี่ย ปลาหมดบ่อแล้ว
ปาล์มแรงดีนะกองวันเนี้ย
137เนี่ย
อื้อหือ ใจมากเนาะ
หัวเหลือง
โอ้ยโอ้โหโอ้โหเต็มหน้าเว้ย ดูกล่องกูเลอะหมดแล้วเนี่ย จิบ
สายตะไคร้กล่องผมเก็บที่ไหนไม่รู้
ของเวอร์ซัสปะ เวอร์ซัสปะ
เบอร์ซัสหาไม่เจอไม่รู้เก็บไว้ไหน หายเลย
โอ้ย ดูดิที่ผ่านเลอะหมดแล้วกล่อง นี่นะครับ เดี๋ยวนะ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 นี่หอยดำหัวเหลือง
ข้ามมาเลยทวินนะ แกน่าจะไปถ้าใจไม่ทวินอะ อะไรนะ แบนฟอร์ดนี่ แบนฟอร์ด
ป้อมนะพี่ พี่ต้องไปทางนู้นครับ
กลับไปเคาะปลั๊กอย่างเดิมดีกว่าไหม
โลกันแล้วตั้ง
เอาเลยครับ
อือหืออื้อหือ
โอ้แรง ต่อเลยครับ ก็ผมตีไม่กัด
พี่ป๊อกโทษนะพี่
สีอะไรแมงคอสวัน หอยดำ
หอยดองหอยดอง
เอามาซื้อมา
เขาพูดกับใครอ่ะ
นั่นแหละ
อ้าว โอ้โหช่วงนี้หูดับ 2.5 หอยดำหัวเหลือง
ตัวนิดเดียวแรงดีจัง
มันแรงดีจริงๆ ขอบคุณครับ โอ้โหมามืดเลยว่ะตั้มข้างหลังเราอะ กันดูข้างหลังเราดิ ตามสั่งข้าวกองไว้ปะ 2.5 นะครับนักกอล์ฟ ไอ้นักกอง 2.5 นะครับนักกอง
อยากจะมาแต่ติดเกาะ อาตามไม่มาเหรอเกาแดก ก็คิดดูอ่ะ หมอมาฉีดยาฉีดในรถอ่ะ เชี่ยเดินไม่ได้
นี่นะครับ 2.5 หอยดำหัวเหลือง ครับ3 โมงกว่าแล้วครับฝนตกแล้วก็เดี๋ยวเตรียมกลับกันแล้ววันนี้ก็สรุปยอดก็ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 หางนะครับ วันนี้ ไปพบกันใหม่นะครับนะคลิปต่อไปฝากผลงานไว้ด้วย